สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ที่อำเภอศรีวิไลนะครับ สวนพ่อดอนนะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับ
ครับสวัสดีครับ ไอสวนของพ่อนี่ปลูกทุเรียนไว้จักต้นพ่อ
ร้อยสี่ต้นทั้งเบิด
ร้อยสี่ต้น ผมได้ยินข่าวว่าปีแรกนี่ลงลงไปจักต้นนะพ่อ
ลงร้อยสี่ต้นคือกันแต่ว่าเหลือสองต้น
ร้อยสี่ต้น เหลือสองต้นบ่ยอมมันเอาพ่อ
<laughs> บ่ยอมสู้อีก
ไอ้นี่ไอไอที่ที่เห็นอยู่นี่คืออันชุดใหม่แม่นบ่
ชุดที่สามแล้วนี่
ชุดที่สาม
ชุดที่สามแล้ว
ชุดแรกนี่พ่อปลูกได้ได้ได้จักปีชุดแรก
ชุดแรกบ่พอปีแล้วได้
บ่พอปี
แม่นมันเบิดน้ำ
โอ้
มันเบิดน้ำคือตอนแรกปลูกบ่แบบว่าบ่มีความรู้บ่ได้ไปเบิ่งของหมู่นะ
ครับ
บ่ได้เบิ่งของไผคือปลูกไปบัดนี้ระบบน้ำบ่ทันได้เดินระบบน้ำ
โอ้คือคือคือพ่อปลูกลงหลุมไปเลย
แม่น
ในร้อยร้อยก็ต้นนี่นะ
แม่นปลูกลงหลุมไปเลย
ระบบน้ำยังบ่มี
ยังบ่มี
รอบแรกนี่ก็
มิ
ตาย
ตายตายเหลือสองต้น
เหลือสองต้นแล้วบัดนี้ช่วงแรกๆที่พ่อปลูกอะพ่อให้น้ำจั่งใดไอตอนที่ยังบ่มีระบบน้ำ
ตอนแรกๆนั่นบ่เอาหิ้วกระติก
หิ้วกระติก
กระแกลลอนกระติกสิบลิตรนี่หิ้วพากันหิ้วหดสองคน
ครับ โอ้กับยาย
กับยาย
บัดนี้ชุดที่สองเลยพ่อ
ชุดที่สองก็มีระบบน้ำแล้ว แต่ว่าบ่มีความรู้ว่าต้องให้น้ำเท่านั้นเท่านี้นะ คือมีคนมาผู้เขาเจ้ามาบอกเขาเจ้าว่ามันแสะมันหยังเกินไปจังตอนแรกก็ให้น้ำประมาณยี่ยี่สิบนาที
ครับ
พอหลังๆมาคนมาว่ามันแฉะก็เลยลดลดลงมาเหลือสิบนาทีบางเทื่อก็
ลดลงมาแล้วสิบนาที
เว้นมือให้พร้อมบัดนี้
ครับ ผล
มันก็
ผลสรุปแล้วชุดที่สองนี่ที่มันตายพ่อคิดว่ามันตายเพราะหยัง
ตายว่าเพราะพอบ่พอน้ำ
บ่พอน้ำ
น้ำน้ำก็ขาดบ่ออีก
อ๋อที่แรกนี่พ่อก็ให้น้ำปกติแหละชุดที่สองก็คือยี่สิบนาที
ให้ให้ แม่น
บัดนี้คนมาทวง
คนมาท่วง
ให้น้ำหลายโพด
ให้น้ำหลายโพดมันแฉะมันแฉะโพดนี่มันหึมน้ำนะความหมายเขาเจ้าว่า
อ๋อ พ่อก็เลยลดลงมาเป็นสิบนาที
เออลดลงมาสิบนาทีมือให้แน่มือบ่ให้แน่อีกซ้ำนี้บัดนี้
โอ้ก็กลายเป็นว่าใบเหลืองซ้ำ
ใบเหลืองใบร่น
ใบเหลืองใบหล่นบ่บ่พอน้ำ
บ่พอน้ำช่วงช่วงหน้าหนาวนี่แห้งร่น
ตายซ้ำ โอ้แสดงว่าช่วงที่เป็นหน้าแล้งอยู่นี่พ่อให้น้ำบ่พอ
แม่น
ความแข็งแรงเลยบ่มีสู้หนาวบ่ได้
ครับ
ก็เลยตายเลย
ก็เลยตาย
เหลือหลายบ่ชุดที่สอง
ชุดที่สองเหลืออยู่ประมาณยี่สิบต้นนี่แหละ
ยี่สิบต้นโอ้อันนี้ชุดที่สาม
อันนี้ชุดที่สาม
ชุดที่สามอันนี้ได้ได้ปีหนึ่งพอดีแม่นบ่พ่อ
ได้ปีหนึ่งครับ
แสดงว่าพ่อปลูกมานี่สามปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปีแล้วชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้พอเนาะชุดนี้น่าจะผ่านแล้วล่ะไปพ่อเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
โอ้มามา
<laughs>
ไปเฮาเดี๋ยวยัง
สิงสิง
โอ้ ร้อยสี่ต้นเนาะ แล้วแล้วไอ้ชุดนี้นะพ่อตอนนี้พ่อให้น้ำแบบใด
ไอ้ให้น้ำเดี๋ยวนี้ให้สามสิบนาที
สามสิบนาที
มื้อใดฝนบ่บ่มีฝนมื้อฝนบ่ตก
โอ้ดินดินพ่อนี่เป็นดินนี่ยังครับ
ดินทรายครับเป็นดินทรายเลย
ดินทราย มันมีต้นใหญ่ๆพ่อให้เราได้เห็นบ่ต้นต้นที่มันเหลือ
ครับมีต้น
โอ้โอเคเดี๋ยวเราจะย่างไปน้ำพอเนาะ
ครับ
โอ้นี่บ่ดินดินทรายเอ้ามันคือดำนะพ่อพ่อพ่อปรุงดินแบบใด
อันนี้ใส่ขี้ไก่แกบขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่
ขี้ไก่แกบ
ปุ๋ยขี้ไก่เข้าเจ้าที่เข้าเจ้า หมักเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ขี้ไก่แกบก็มีเอาเฟืองมาไอ้
ครับก็ตัดหญ้าคุ้มเลาะตีนโคนแน่เอาเฟืองคุ้มในตัดหญ้าหญ้าหญ้าที่เหลือเหลือจากตัดไปให้งัว
ครับ ครับ
ก็มาคุ้มไว้
ข้างหลังอันแม่นที่พ่อบ่ข้างหลัง
แม่นครับ
ลงอีกบ่
ก็คิดว่าสิลงอยู่แต่ว่ายังหายังบ่มีทุน
อ่า แสดงแสดงว่าเริ่มเริ่มจับทางได้แล้ว
ครับ ก็ว่าสิลงอีกคือกัน
โอ้ แต่ว่าต้นก็งามอยู่เด้พ่อ
ครับ
ต้นก็งามอยู่เนาะ ปลูกก็บ่ได้ปลูกลึกปลูกแบบนั่งแท่นตัวนี้
ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มงามแล้ว ได้ปีหนึ่งพอดีเนาะ
อันนี้ซ่อมใหม่อันนี้บ่ทันได้พอปีดอกซุมนี้ประมาณประมาณห้าหกเดือน
นี่แม่นบ่พ่อ นี่เนาะต้นนี้ห้าหกเดือน
ครับ ประมาณห้าหกเดือน เพราะว่าบางเทื่อก็เบิ่งไปต้นไหนขี้ไร่เอาออกนะ
อืม พ่อคิดว่าใบเหลืองๆพ่อคิดว่ามันเป็นน้ำหยัง
คิดว่าบ่พอปุ๋ย
บ่พอปุ๋ย
ครับเพราะว่าดินมัน มาทางเทิงนี่ดินมันสิจืด ดินมันสิเสื่อมกว่าทางใต้
อืม คิดว่าบ่พอปุ๋ยเนาะ
ครับ
ถูกต้องครับอาการแบบนี้บ่พอปุ๋ยเนื่องจากระบบรากมันอาจจะ
แม่น
ยังบ่แข็งแรงประจวบเหมาะกับฟ้าปิดฟ้า
ครับ
ฟ้าครึ้มเนาะฝนตกดุ ระบบรากมีปัญหา
เพราะดินดินมันอยากเสื่อมหลายดินจืดหลายทั้งนี้
อ๋อ ดินดินดินแปลงนี้พ่อเฮ็ดหยังมาก่อนนี่ก่อนจะปลูกทุเรียน
ทั้งเทิง ปลูกยางพาราครับ
ปลูกยางพารา โอ้ต้นนั้นบ่ ไปเดี๋ยวผมไปเบิ่งต้นนั้นอายุได้สามปีแล้วนะพ่อ
ครับต้นนี้ได้สามปีแล้ว
ต้นนี้ได้พ่อนี่
ต้นนี้ก็สิประมาณปีกว่า
อืมตอน
ปีกว่าหรือสองปีนี่แหละ
ตอนนี้พ่อใส่ปุ๋ยอหยังอยู่พ่อตอนนี้
ตอนนี้ใส่ปุ๋ยไอ้ขี้ไก่นี่แหละขี้ไก่ไอ้แกบนี่แหละกับปุ๋ยอินทรีย์เคมี
พ่อบ่ย้านเป็นเชื้อราบ่คือว่าหลายๆคนคือว่าเด้อขี้ไก่แกบเป็นเชื้อรา
บ่เขาเขาเฮ็ดอันนั้นเรียบร้อยเด้ บ่แม่นว่าไปซื้อแบบนะที่เขาเฮ็ดเป็นมี
หมักเรียบร้อยมีไตรโคเดอร์มา
แม่นมีโลโก้มีเป็นบริษัทเรียบร้อยนะ
โอ้ เป็นขี้ไก่แกบที่ผสมไตรโคเดอร์มาถึงบ่ผสมพ่อก็สิมาเอามาใส่ผสมเองอยู่สวน
ครับ ครับ
โอ้นี่บ่ต้นสามปีพ่อ
ต้นนี้สามปี
รุ่นแรก
รุ่นแรก
โอ้นี่เนาะถ้าถ้าเกิดมันบ่มีปัญหาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่มีปัญหานี่
ถ้าไม่มีปัญหาก็สิคือต้นนี้ ซุมนั้นก็สิสองปีกว่าซุมนั้นซุมนี้ปีสองซุมปลูกงวดที่สอง
อ๋อ โอ้พ่อใส่กล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงพร้อมเนาะ
ครับอันนี้ปลูกกล้วยหอมทองพอ
ครับ
พอเป็นรายได้ตอนแรกตอนบ่ทันได้ทันได้ได้ผล
ใบงามอยู่เด้พ่อไอ้นี่พ่อพ่อมีการฉีดยาพวกยาฆ่าแมลงยาหยังบ่
ก็ฉีดอยู่พวกยาฆ่าแมลงยาเชื้อราก็ฉีดครับ
โอ้งามอยู่เนาะยอดก็งามอยู่เดี๋ยวย่างเล่นอีกสักน้อยนึงนะพ่อเนาะดินเป็นดินทรายดินดินทรายที่สีขาวๆนี่เลยแม่นบ่พ่อ
ครับดินทรายอยากอยากขาว
โอ้แสดงว่าต้องปรุงดินขนาดเด้นี่
ดินทรายขาวแต่มันมันก็มีพวกไอ้วัชพืชพวกไอ้เอ้ยพวกไอ้นี่นะอินทรีย์วัตถุแน่ปนแน่ก็อยากเป็นดำ
ครับ คือพ่อตัดหญ้าเสร็จแล้วพ่อเอาหญ้าขึ้นเลยแม่นบ่
ครับเอาหญ้าคลุมแล้วหญ้ามันแห้งจั่งซี้ก็กวาดคลุม้
โอ ไอ้ที่หญ้าตายนี่พ่อยาฆ่าหญ้าบ่
บ่บ่ทันได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเดะมีแต่หญ้าหญ้ากวาดขึ้นมาคลุมไว้ซื่อ
โอ้ที่ อ๋อ
คลุมไว้คือมันก็มันก็ขึ้นบ่ได้คือกันหญ้าไปในตัวพร้อมจั่งซี้นะ
ครับ คุ้มหญ้าเอาหญ้าที่ตัดแล้วนี่ขึ้นมาคุ้มโค่นไว้
แม่นครับบ่ให้หญ้ามันขึ้นเร็วแล้วก็มันเปื่อยลงมันก็สิเป็นปุ๋ยเฮ็ดให้เฮ็ดดีเฮ็ดให้ดินมันหลวมนะเฮ็ดให้มัน
ครับ อืมโอ้ พ่อคือแต่งกิ่งเป็นตาย้านแต่สุดยอดเลย
<laughs> อันช่วงนี้มันรอดตาย
โอ้ โอ้ถ้าเบิ่งเด้อพ่อนี่งานี่ขอโทษทีเด้อสามงานี่
ช่วงนี้มันรอดตายช่วงนี้
โอ้บ่มีปัญหาแล้วพ่อผมคิดว่ามีแต่สิใหญ่ไปหน้าแหละว่าปีแรกนี่พ่อก็พลาดเรื่องเรื่องของ
ครับระบบน้ำ
ของน้ำ
เรื่องของน้ำน้ำบ่พอน้ำน้อยเลยน้ำกันน้ำก็น้อยคือว่าแรงน้ำมันน้อยก็มาขุดเพิ่มเติมอีกเด้
อืม ครับ ตอนพ่อตัดสินใจว่าจะปลูกทุเรียนนี่พ่อฮู้บ่ว่าทุเรียนนี่ต้องให้น้ำเป็นสปริงเกอร์
บ่รู้บ่รู้เลย
บ่รู้เลย
ก็รู้อยู่ว่าให้เป็นสปริงเกอร์แต่คิดว่าปลูกไปแล้วจั่งให้ทีหลังก็ได้นะจั่งเดิน้
โอ
บัดนี้พอขาดฝนปึ๊บมันบ่มันก็มันบ่ทันต่อระบบน้ำบ่ทัน
บ่ทัน จักมื้อพ่อมันขาดน้ำนี่ที่ที่เบิดฝนนี่พ่อคิดว่าประมาณจักมื้อที่ทุเรียนเรานี่เริ่มเหลืองเริ่มเห็นอาการ
ห่วย
จำได้บ่
ก็เริ่มเหลืองก็ประมาณจักสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
โอ้แสดงว่าทุเรียนนี่ขาดน้ำได้บ่เกินสองอาทิตย์แล้ว
ครับ
ดินแห้งเป็นดินทรายแห้งไวแห้งไวแล้วมีการยกโคกอิหยังอีกโอเคพ่อคุยได้ครับ
แม่น ครับ ฮัลโหลครับก็สิบ่ได้อยู่บ่น้าอยู่สวนอยู่เดี๋ยวนี้เออเพิ่นกำลังมาถ่ายทำวิดีโออยู่
ตามสบายเลยพ่อคลิปเฮาเรียวๆอยู่แล้ว
มาโลดก็จักหน่อยก็นั่นแหละครับครับครับลงมาโลดก็ได้บ่นั่นดอก ครับ
เออเออไม่มาเอามามานี่มานี่มานี่เอามาให้เบิ่งเนี่ย
นั่นนั่นนั่นล่ะมันกัดยอดทุเรียนข่อย
เออเออเออ
นี่ล่ะมื้อนี้ฆ่าตัวนึง
แม่งแม่งตัวนี้สำคัญ เอาขามันไหมพ่อ
<laughs>
นี่
ตัวนี้แหละมันกัดยอดทุเรียนข่อย
อ่ะเอาขึ้นมาเบิ่งนะพ่อบัดนี้
เห็นล่ะ
อันนี้เขาเอื้อนแม่งหยังพ่อ
แมงมาลี
แมงมะลิ
กัดยอดทุเรียนนี่
โอ้แมงมะลิกัดยอดทุเรียน
ตัวโหดเลยล่ะนี่
อันนี้หั่น หั่นต้น หั่นต้นนี่ตัวนี้หั่นต้นหั่นยอด
แม่น
ต้องต้องต้องขา ไอตัวนี้ผมบอกเลยยายาฆ่าแมลงนี่ฉีดแทบจะเอาบ่อยู่
บ่อยู่บ่
แม่นแทบจะเอาบ่อยู่ต้องใส่ยาแห้งๆยาล้างร้านซึ่งตัวนี้มัน บอกออกวิดีโอบ่ได้เนาะ
<laughs> แม่น <laughs>
บอกบอกบ่ได้ตัวนี้โอ้ยงามแล้วล่ะพ่อดีใจน้ำอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้นแน่จังน้อยเนาะ
ครับ มาปีแรกที่ผมที่ผมเข้ามาเรียนน้ำปีแรกเนาะ
ปี ปีก่อนเด้เจ้ามาเนาะ
ปีก่อน นี่เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้โค่นก็สวย
ครับ
ส่งได้เลยนี่ โอ้ผ่านแล้วไอ้พ่น ผ่านแล้วเนาะนี่ของพ่อดอนนี่ โอเคแล้วล่ะ เดี๋ยวเบิ่งบ่ค่อย บ่ค่อยมีต้นใดมีปัญหาแล้ว พลาดตั้งแต่ปีแรกนะพ่อเนาะ
ปีแรกปีแรกกับปีสอง
ปีแรกนี่ ลืมถามพ่อซื้อต้นพันธุ์ต้นจักบาท
ปีแรกต้นละหกสิบบาท
หกสิบบาทพ่อโชคดีนะครับ
<laughs> เพราะว่าเอามาทดลองเนี่ย
พ่อโชคดีผมเคยไปเจอแปลงหนึ่งต้นสองพัน เรียบร้อยเบิด
บ่กล้าซื้อแพงเพราะว่าลองเพราะว่าเจ้าของบ่ทันมีความรู้ก็เลยเอาน้อยๆแล้วก่อน
แม่หกหกสิบบาทก็ถือว่าบ่ขาดทุนหลายถือว่าซื้อซื้อความรู้ซื้อประสบการณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นขาดทุนคือกำไร
นั่นแหละครับ แต่ว่าก็ซื้อดูบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
<laughs> แม่นอยู่สามเทื่อแล้วสามเทื่อซื้อแล้ว
ต้นต้นต้นนี้งามพ่อนี่ผมบอกเลยต้นนี้ไปไปดีเลยดินก็
ครับ
พ่อปรุงดินได้สุดยอดมากเลยผมยอมรับ
ครับเอาไก่หญ้านี่แหละหญ้ากับพวกไอ้นี่นี่ขี้ไก่
ดำเลย
นี่พวกขี้ไก่
คุณนะ
ขี้ไก่แกบ
ผมมาปีแรกดินพ่อบ่ได้เป็นแบบนี้เลย
บ่มันสีขาวกว่านี้เด้
ดินขาวดินปลูกมันปลูกอ้อย
ที่แน่น
ผมจำได้อยู่ปีแรกที่ผมมาดิน
ครับ ตะกี้ปลูกมันหลังมากับปลูกยางพารา
เสื่อม
แต่แต่สมัยพ่อเข้าพ่ออายุเป็นเบ้าง่ายสิบห้าสิบหกปีปลูกมันสำปะหลัง
ครับ ครับ โอ้แสดงว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพืชมาหลายตัวแล้ว
ยี่ ปลูกมันสำปะหลังบัดหลังๆมาก็มาลงยางพารา
ก่อนที่จะมาตกอยู่ทุเรียน ปลูกยางได้จักปีพอจังมาโละ
ปลูกยางได้ยี่สิบห้าปี
ทุเรียน คุณนะ ยี่สิบห้าปี
<laughs> ก็มาโละยาง
สุดยอด
ปลูก เห็นหมู่คนปลูกทุเรียนก็ลองเบิ่งกันนะตัวบัด
<laughs> เอาโอเคครับพ่อมื้อนี้ผมก็ขอบคุณหลายๆนะพ่อเนาะที่ให้ความรู้แก่ลูกแก่หลานนะครับ
<laughs> ครับครับ ครับ ครับครับ
ก็เดี๋ยวมีโอกาสผมสิเขา ขออนุญาตพ่อเข้ามาถ่ายวิดีโออีกนะเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับครับ
ครับมื้อนี้ผมก็ขอบคุณครับที่ให้ความรู้นะพ่อเนาะสวัสดีคร
ครับ ครับ คัรับ
บ